สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นะคะ นี่เป็นความรักราศีธนูประจำเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ราศีธนูที่รักทุกท่าน วันนี้ให้เกียรติราศีธนูก่อนเลยเนื่องจากเดือนธันวาคมเป็นเดือนเกิดของคุณ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ วันที่ประจำราศีเดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบมาให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันโดยรวมในทุกๆสถานะ ดูรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทั้งความรักที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่นะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่หรือไม่ใช่เลยก็ได้ หรืออาจจะสับกันได้นะคะ time frame คลาดเคลื่อน แล้วก็ Facebook นะคะ ข้อความความรักผู้อ่านจะเข้าไปให้อย่างต่อเนื่อง ถ้าไม่ติดภารกิจนะ Instagram สำหรับครอบครัวเราท่านใดที่สนใจ อยากจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลหรือวัตถุมงคลนะคะผู้อ่านไม่ได้ทำเป็นการค้า ก็สามารถเข้าไปรับรับชมได้นะคะ กดติดตามได้ใน Instagram ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะ ก็จะมีแสงแดดอ่อนๆเข้ามาหน่อยนะ เนื่องจากผู้อ่านติดภารกิจเดือนนี้คลิปก็จะค่อนข้างล่าช้าสักนิดหนึ่ง ใกล้จะปีใหม่แล้วขอให้สิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมทั้งหมดของทุกๆสถานะกันเลยนะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยตามคำเรียกร้องนะ เพราะว่าบางท่านก็อยากจะรับชมควบคู่นะคะผู้อ่านอ่านให้อย่างละเอียดอีกเช่นเคย ขอบคุณจากใจอีกครั้งนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เอาละค่ะ โอเค Main Energy เป็น Four of Swords Awakening ค่ะ อ่า Energy นี้ออกมาบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกับตัวคุณเองนะ ราศีธนูในทุกๆสถานะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณพัก เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวมทั้งหมด คู่ที่เป็นประเด็น Main Energy ของคุณเป็น Seven of Rose คนโสด เดี๋ยวเราเปิดให้หมดครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็อ่านให้นะคะ ทั้งหมดเลย คนมีคู่ที่มีประเด็น โอเค Energy ดีมากๆค่ะมองเห็นกันไหมคะ ผู้อ่านเลื่อนให้นะ ขอบคุณโต๊ะอ่านการ์ดสวยๆ จากทีมแอดมินทุกท่าน ขอบคุณจากใจผู้อ่านนะ เอาละค่ะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณ โอเค calling in your soulmate ว้าว คุณดึงดูด soulmate ของคุณเข้ามาในชีวิตคุณละ ดีมากๆเลยค่ะ Archangel เนี่ยจะบอกอะไร อาลาเวท ว้าว very soon เร็วๆนี้ถ้าใครรอคอยข่าวดีมานานแล้วนะว่าอ่านมองดูโดยรวมว่าเร็วๆนี้น่าที่จะได้รับข่าวดีนะ เอาละโอ้ การเติบโตค่ะ เรียกได้ว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะ เท่าที่ผู้อ่านมองดู พยายามแผ่กระจายการ์ดให้ทั่วถึงเพื่อที่ว่าจะได้มองเห็นได้ชัดๆนะ เดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ สักครู่นะจ๊ะเลยทีเดียว อ่า สักครู่นะคะ มองเห็นไหมล่ะ เพราะว่าการ์ดมันสวยผู้อ่านก็อยากที่จะให้มองเห็น แต่ดูเหมือนไม่เป็นผล เอาละ ยอม give up แล้ว เริ่มกันเลยจ้ะ Main Energy เริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็น Main Energy ของคุณเป็น Four of Swords อยู่ในห้วงเวลาของคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะอยากโฟกัสไปที่เรื่องราวที่เป็นประเด็นระหว่างคุณกับใครคนนั้นมากเท่าไหร่ Seven of Swords นะคะ มันคือการต่อสู้ คนนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะต่อสู้เพื่อตัวคุณเอง และไม่แน่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะอยากที่จะต่อสู้เพื่อที่จะมีกันและกันไว้ในชีวิตอีกครั้ง หรือว่าต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตด้วยก็เป็นไปได้ แต่ energy ของ Seven of Swords มันคือ jealousy เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย เต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่าลึกๆในใจ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คู่ที่เป็นประเด็นขอทราบ energy ทั้งหมด อืม Page of Swords ขอดูเขาคนนั้นของคุณ Three of Swords เอาล่ะ เข้าใจแล้วเนาะคุณเป็น Four of Swords คุณตื่นรู้ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต เอาแบบนี้ดีกว่า บางท่านอาจจะเพิ่งประจบจบประเด็นมาหมาดๆด้วยซ้ำนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจบล็อกคนคนนี้ยุติการสื่อสารหรืออาจจะสลับกันได้ คุณได้แต่รอดูสถานการณ์ เตรียมความพร้อมตั้งรับ คุณจะไม่ต่อสู้เพื่อใคร แต่คุณจะต่อสู้เพื่อตัวคุณเองนะคะ เพราะคุณเป็น Page of Swords นะคะ การจะทำอะไรบางอย่าง Four of Swords ก็ออกมาบอกแล้วว่าคุณจะต้องทำเพื่อความสุขของตัวคุณเอง ทีนี้เขาเป็น Three of Rose เขาได้แต่รอดู รอคอยให้คุณเป็นฝ่าย take action เขายังไม่สามารถหาช่องทางในการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณได้ ทีนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้ข่าวข่าวของกันและกัน อาจจะเป็นตัวเขาร่วงล่วงรู้ก็ได้ว่าคุณในเวลานี้เริ่มมีเกณฑ์การ move on มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ในชีวิต และเป็นไปทิศทางที่ดี เขาอาจจะรู้สึกอิจฉา หรืออาจจะเสียดายเสียใจ หรืออาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจที่เห็นคุณดูก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรนี่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทีนี้ calling in your soulmate คุณภาวนาขอให้ได้เจอคนที่ใช่ คุณจะต่อสู้เพื่อตัวคุณเองให้ได้เจอคนที่คุณมุ่งหวังตั้งใจ Wait คุณอดทนรอได้ และในท้ายที่สุดนะคะ very soon เมื่อคุณเติบโต คุณมีความพร้อม คุณก็มีโอกาสจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณเหนื่อยเยอะ ดราม่าลึกๆเยอะ หรือก่อนหน้านี้เล่นเกมเยอะมากมาย จนคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่หนทางที่ควรจะเป็นในความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาดู future กันหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าแล้ว future อู้ขึ้นมาเป็น the lover new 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 love new life new beginning สมดังที่คุณมุ่งหวังตั้งใจรอคอย แต่ the lovers ออกมาบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ Four of Swords เขาคิดถึงคุณ แต่ไม่สามารถที่จะ take action และเขาก็มีความรู้สึกว่าถึง take action ไป คุณก็คงจะเลือกหนทางใหม่ที่ดีสำหรับตัวคุณมากกว่า เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสด คนโสด Main Energy Four of Swords และ Queen of Pentacles คุณมีความสุขกับตัวคุณเองมาก มากเสียงสูงต้องบอกว่าแบบนี้นะ คุณมีความสุขกับปัจจุบัน คุณมีความสุขกับงานกับเงิน กับสัตว์เลี้ยง กับครอบครัว บางท่านอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ด้วยอะไรแบบเนี้ย คุณมีความรู้สึกว่าเออชีวิตช่วงเวลานี้มันดีเหลือเกินอ่ะ ดีจนคุณลืมโฟกัสในเรื่องราวความเป็นโสดของตัวคุณเอง คุณมีความรู้สึกว่าโสดมันก็เหมือนไม่โสดเนาะ เพราะคุณมีอย่างอื่นดีลเยอะแยะ คุณ stable และ grounded มากๆ ในที่ของ Queen of Pentacles คือมีความมั่นคงอบอุ่นในหัวจิตหัวใจ มีเรื่องงานเรื่องเงิน มีสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่าคุณรอได้นะ เอที่ก็ออกมาบอกว่าคุณรอได้ คุณรอคนที่ใช่เท่านั้น เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าไม่ใช่ก็เหมือนว่าคุณจะใช้วิธีเฉยๆเงียบๆไปเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชิลๆอ่ะ คุณคนโสดนะก็อาจต้องบอกว่าแบบนั้น อ่ะ ไหนดูซิแล้วเริ่มมี energy อะไรเคลื่อนตัวเข้ามาบ้างนะ ยังอยู่ที่เดิม Nine of Pentacles โอเคค่ะ ผู้อ่านเคารพในความตัดสินในการตัดสินใจของคุณที่รักนะ คุณ enjoy กับเรื่องงานเรื่องเงินอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าก็อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วนี่ค่ะอาจารย์ซัน ขอโทษนะผู้อ่านเขินในการจะเรียกตัวเองว่าอาจารย์ เรียกผู้อ่านเหมือนเดิม เอาล่ะ Five of Swords อืมคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะสนใจเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า คุณไม่ได้ผูกจิตผูกใจในเรื่องความสัมพันธ์ Five of Swords บอกว่าคุณเหนื่อยในการที่จะต่อสู้หรือเรียนรู้กับคนที่ไม่ใช่ แต่ลึกๆแล้วในจิตใจของ Queen of Pentacles นั้นเธอล่วงรู้อยู่แล้วว่าเธอมี soulmate ของเธอหรือเขา เขาหรือเธอคุณนั่นแหละนะคะที่รักมีใครบางคนที่รออยู่และคุณเองก็รอคอยได้ และ very soon เร็วๆนี้นะคะ เมื่อคุณพร้อมต้องบอกแบบนั้น มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การเติบโตในเรื่องการงานการเงินธุรกิจ การเดินทางคนรอบข้างอาจจะมีเกณฑ์ทำให้คุณได้พัฒนาตัวตนมากยิ่งขึ้น เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถไม่ต้องบอกว่าสามารถจริงๆ คุณมีคนเข้ามา แต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่คุณมีเกณฑ์ว่าจะตัดสินใจเลือกคนที่ใช่ในในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าพร้อมเอที่ออกมาบอกว่าแบบนั้น พร้อมหรือไม่คุณ calling your soulmate อะนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่า Four of Swords น่ะฉันรอได้ อาจจะนับจากนี้ สี่ เดือนขึ้นไป คุณได้เจอ soulmate คู่แท้ของคุณก็เป็นไปได้อะนั้นเรานั้นเรามาส่อง future กันเลยนะที่รัก Future ของคุณ Six of Pentacles ว้าว การเดินทางธุรกิจ การงาน การเงิน คนรอบข้าง อาจจะนำพาให้คุณได้พบกับ soulmate ของคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนคนนี้เรียกได้ว่าสายเปย์จริงใจจริงๆนะ เรียกว่าพร้อมทุ่มเทในความสัมพันธ์แต่ที่ของดินนะคะ ซึ่งมองดูว่าก็อาจจะอีกสักสี่เดือนคุณคงจะได้เจอ soulmate เป็นคนที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์ เป็นความรักความอบอุ่นในแบบที่คุณเฝ้าฝันเฝ้ารอ ในเวลานี้ชิลๆไปก่อนได้ เอาล่ะมาต่อกันที่ คนคุยสถานะไม่ชัดเจน เมเนจีเป็น Four of Swords บอกเลยว่าคุณตื่นรู้ คุณรู้แล้วว่าการกระทำของเขามันบ่งบอกอะไรได้ตั้งมากมายหลายอย่าง Six of Pentacles ออกมาบอกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณให้เยอะนะ คุณเป็น The Giver คุณให้เยอะ และคุณเหนื่อยในเวลานี้คุณพักละ พักแล้วก็รอดูสถานการณ์ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เฝ้าหวังว่า โอเค ถ้าคนนี้ไม่ใช่การกระทำฉันรู้อยู่แล้ว ฉันขอได้ไหมอ่ะ ขอให้ฉันได้เจอคู่แท้ของฉันเถอะ นะคะ เต็มใจที่จะรอ แต่ขอให้เจอคนที่ใช่ เอที่อยากมาบอกว่า very soon นะ เอาละเดี๋ยวเรามาดู energy กัน ตัวคุณเป็นยังไงเนี่ย เอาละตัวคุณโอ้ Four of Swords ขึ้นสองครั้งไม่ธรรมดาค่ะ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า คุณตัดสินใจอยู่กับปัจจุบัน คุณรู้คำตอบอยู่แล้วนะว่ามันเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนเนาะการที่ใครบางคนเฉยชาใส่เราอย่างที่ไม่ควรจะเป็นมันก็คือคำตอบ Three of Swords ค่อนข้างแน่ชัดว่าเขาทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณอาจจะเสียเวลากับคนคนนี้ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเนี่ยมาได้สัก สามสี่ เดือนนะคุณเหนื่อยต่อการเป็นผู้ให้นะคะ แล้วคุณเองก็มีความรู้สึกว่าการทุ่มเทอะไรไปกับคนที่เขามองไม่เห็นคุณค่าเนี่ยมันทำให้คุณเหนื่อยใจฟรี คุณตัดสินใจ เงียบนิ่งหายแล้วก็ตัดสินใจมาอยู่กับปัจจุบันเพื่อรอคนที่ใช่มากกว่านะคะซึ่งจี้ก็บอกว่า very soon เร็วๆนี้สิ่งที่คุณคาดหวังเฝ้ารอ มันก็จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ อาจจะนับจากนี้ สาม เดือนขึ้นไปคุณได้เจอคนที่ใช่นะคะ soulmate ของคุณนั่นแหละคนที่คุณเฝ้าหวัง แล้วก็ดึงดูดอธิษฐานภาวนาขอให้ได้เจอ คนคนนี้เขารู้สึกผิดเหมือนกันนะเขารู้สึกแย่ แต่ว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจเลือกคุณได้ เพราะใช่ค่ะ ในความสัมพันธ์มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ตอบโจทย์ มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู future กันหน่อย Future อืม Four of Pentacles มีความเป็นไปได้ว่าคุณมีคนเข้ามาพูดคุยนับจากนี้ สี่ เดือนขึ้นไปบวกลบ มีคนเข้ามาให้เลือกค่ะนะ และหนึ่งในนั้นก็มีเหรียญอยู่ในมือเห็นไหมคะ หนึ่งในนั้นอาจจะมีใครบางคนที่เป็น soulmate ของคุณ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ชัดเจน คุณเรียนรู้แล้ว คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณตัดสินใจเลือกได้ถูกต้องแน่นอน ผู้อ่านมั่นใจนะคะเอาล่ะ สุดท้ายแล้วมาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น Four of Swords คุณกับเขากำลังคิดวางแผนเรื่องครอบครัวเรื่องวันข้างหน้าแล้วล่ะ เริ่มมีการปรึกษาหารือกันมากยิ่งขึ้นทีนี้ Eight of Swords ออกมาบอกว่าอึดอัดในการต้องรอ คุณทั้งคู่ต้องรอคอยความพร้อมต้องบอกว่าแบบนี้ ใจน่ะไปแล้วแผนน่ะมีอยู่เยอะแยะ แต่ความพร้อมรอบด้านน่ะยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าที่ควรนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย โอเค ตัวคุณในเวลานี้เราคอยสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะ Energy ของ Judgment ออกมาบอกว่าบางท่านรอคอยเรื่องการวีซ่าการย้ายถิ่นฐาน เพราะ Judgment มันคือการเปลี่ยนใหม่ที่ใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะ อาจจะเป็น long distance อาจจะรอคอยเรื่องการเดินทางวีซ่าอะไรประมาณนี้นะ การจดทะเบียนสมรสนู่นนี่นั่น Ace of Cups แต่มันเหมือนฝ่ายเขาหรือไม่ก็ฝ่ายคุณยังไม่สามารถที่จะทำให้ทุกอย่างอะ perfect สมบูรณ์ได้ในช่วงเวลานี้เนื่องจากสถานการณ์รอบด้านเลย อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเอกสารนะ เรื่องรอบตัวที่ไม่เกี่ยวกับคุณทั้งคู่นั่นแหละทำให้แผนของคุณอะล่าช้าออกไปนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยก็เป็นไปได้นะ เอาละไหนดู future ของคุณกันหน่อย เอาละ future โอ้โห Page of Rose คือข่าวดีเห็นไหมคะ การสื่อสาร การ communicate ข่าวดี มีความเป็นไปได้ว่าเป็น long distance ค่อนข้างสูง และมีความเป็นไปได้ว่าเร็วๆนี้อาจจะได้รับข่าวดี ข่าวดีในในแง่ที่ว่าอาจจะได้มีเกณฑ์การได้บินไปเจอกันหรือเขาบินมาเจอกับคุณ อาจจะได้เริ่มต้นพูดคุยเรื่องแผนการอีกครั้งหนึ่งดังนั้น ไม่ต้องเป็นกังวลไป ในนับจากนี้อีกประมาณ สาม เดือนผู้อ่านมองดูว่าทุกอย่างมันจะดี มันจะลงตัวเอกสารจะ complete adjustment ออกมาบอกว่าอาจจะอีกสักระยะหนึ่งแต่มันสำเร็จ เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จากทางหน่วยงานต่างๆด้วยนะ เพราะเป็น Page of Rose อาจจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณด้วย ทีนี้ในทุกๆสถานะนะบทสรุปโดยรวมเนี่ย ออกมาเป็น Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ Six of Cups นะคะ สิ่งใดๆก็ตามที่คุณคาดหวัง มันจะมีเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก ดังนั้นจงตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งที่เป็นโอกาสที่ดี ที่จะทำให้คุณมีความสุขในชีวิตนั่นเองนะคะ ผู้อ่านรักและขอเป็นกำลังใจให้ราศีธนูนะคะ เอาล่ะ คอมเมนต์มาได้ว่าชอบไหมแนวนี้แต่จัดให้ตามคำขอจริงๆ เพราะครอบครัวเราบอกว่าอยากจะดูไปพร้อมๆกันเลยบางท่านนะคะ อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวของการจะเปลี่ยนสถานะนะเอาล่ะจัดให้ตามคำขอด้วยรักจากใจพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ